กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง Next the Peeping Level นี่ครับอันนี้ก็มีทั้งแบบว่าทำให้เราทึ่งนะครับแล้วก็ทำให้เราฮาแต่ส่วนใหญ่มันจะทึ่งมากกว่านะครับมันจะเป็นยังไงอ่ะทีนี้ go เรือหางยาวเลย บ้านเราหรือเปล่า ใช่แล้วแหละบ้านเราแล้วแหละแบบนี้ เดี๋ยวเขาเอาเครื่องดีเซลมาใส่นะครับเครื่องรถยนต์เหรอ วันดำปี <laughs> ดูจากสีหน้าพี่แกแล้วเนี่ยน่าจะแรงมากนะแบบนี้ โอเค บ้านเราแล้วแหละจริงๆด้วย ถนนข้างทางแบบเนี้ยบ้านเราชัวร์ <laughs> โอเคโอเค ก็ดีนะครับที่มันไม่เจิด อะไรคือเจิดนะครับโอเคปิดเสียงแป๊บ อะไรรู้ยีน่า can be adorable too ไฮยีน่าเหรอ น่ารักเหรอ เห็นฟันเห็นแค้วมัน เขี้ยวแค้วกันเลยทีเดียว <laughs> มันน่ารักเหรอวะเนี่ย โอ้โหเสียงโอเคเสียงมันอย่างนี้แหละ
I miss you too. I miss you too.
โอเค น่าจะเป็นอยู่ในสวนสัตว์นะครับก็คือไม่ใช่ไฮยีน่าธรรมชาติ ตัวเมียด้วยนะครับเธอตัวใหญ่ โอเคก็อยู่ในสถานที่แบบว่าเลี้ยงนะครับไม่ใช่ธรรมชาติถ้าธรรมชาตินี่ผมว่า น่าจะโดนแดก <laughs> และอีกอย่างไฮยีน่านี่รู้สึกว่าจะ กินซากด้วยหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ กลิ่นผมว่าคงไปใกล้ชิดแบบนี้ไม่ได้นะถ้าธรรมชาตินะ Burger Emperor โอเค ผมแค่เศษ1/4ไม่ด้วยซ้ำนะครับเศษ1/6ของขนมปังที่อยู่ข้างบนเฉยๆนะไม่ได้ทั้งอันนะผมว่าผมอิ่มแล้วอะ เฮ้ยคล้ายๆเคยดูอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ น่าเอาจะเอาไปแกล้งลูกได้นะแบบนี้ โอเคเลื่อนจานหนี ความจริงไม่ใช่นะครับความจริงคือเจอรี่เขาล่องหนอยู่ ฟื้
I did just take it all. I did just take the last drop.
เป่าด้วย เอาหลาย part ด้วย โอเค part แรกผมเคยดูนะครับแต่ part นี้ผมไม่เคยดู ทำไมอ่ะ โอเค อืม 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 อืมอืม โอเคน่าจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งคลิป เดี๋ยวลองไปแกล้งฟันฟานดูดีกว่านี่ครับอี โอลิมปิกเมื่อ113ปีที่แล้ว อือหือ ตะกี้เขาลงโดยที่ไม่มี safety เลยใช่ไหม ยิงธนู โอเค โอเค กีฬาอะไรวะเนี่ยปั่นจักรยานเหรอโอ้ใช่อันนี้เทนนิสโอ้โหแล้วใส่กระโปรงตีเทนนิส อ่าฮะสุดท้ายน่าจะวิ่งมาราธอนเนี่ยแม่งก็วิ่งระยะไกลมากๆอะ แล้วทำไมทีมงานวิ่งตามเยอะจังวะเนี่ย ฝนตกนะครับก็อาจจะได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ยเพราะตอนนี้ฝนมันตก ผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไมค์หรือเปล่าเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อืม โอเค นี่คือนั่งร้านเนี่ยนั่งร้านก็ประมาณว่า ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แล้วแหละนะครับนั่งร้านของต่างประเทศ แถวบ้านผมเป็นไม้ยูคา
I accidentally dropped my sunglasses in the orangutan enclosure at a zoo in Indonesia.
<laughs> โอเคนะครับทำแว่นตาตกนะครับในสวนสัตว์ ในสวน ของอุราอุตังนะครับ อยู่ใน
Oh my god.
อินโดนีเซียโอเคอย่าบอกว่ามันจะใส่นะ
Oh no. Oh, they're broken.
<laughs> เฮ้ยไม่ใส่เลยล่ะนี่ <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะใส่ถูกทางไหมเนี่ยเนี่ยโอ้โห โอเคถอด เฮ้ยนี่ผมชอบ นี่นี่ <laughs> เฮ้ยลูกอยากเล่นด้วยอ่ะ เฮ้ยอย่า no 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 อันนี้ของข้าเจ้าอย่าแย้ม <laughs> แล้วก็ใส่ยาวๆเลยนะครับจังหวะนี้เอาเดี๋ยว โอเคมันโยนกลับมาให้ใช่ไหมตะกี้ โอเคมันโยนกลับมาให้นะครับ ถ้าเป็นคนแถวบ้านเรานี่ผมว่า แฮปนะครับยึดแฮปไปเลยคนนะไม่ใช่ลิง <laughs> เคลียร์ขยะเนี่ยครับ
<laughs>
โอเค ผมว่าขนาดนี้ก็ต้องเคลียร์จริงๆแล้วแหละ ให้มันใสเหมือนคลององอ่าง <laughs> ว่าไปนู่นโถ ถุงลมนิรภัยในจักรยาน มีด้วยเหรอ โอเคมันอยู่บนหมวกนะครับ ไม่ใช่ปอกคอเหรอ โอเคปอกคอจริงด้วย ผมว่าทางที่ดีใส่หมวกกันน็อกด้วยจะดีกว่านี่ครับน่าจะเซฟมากกว่านี้ โอเคขาดครึ่ง <laughs> การแสดงที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอเคกลับเข้าคืน ผมว่าผมเคยดูนานมาแล้วนะ ขาดครึ่ง <laughs> เอา <laughs> ซะงั้น เอาอีกสักโชว์อีกสักโชว์ คอขาด <laughs> โอเคจะได้ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รู้สึกจะมีอันที่ผมหาอยู่ 2-3 อันเองนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับมันคือ Next the Peeping Level นะครับมันไม่ค่อยเน้นหาหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเนี่ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้